คลิปนี้ถ่ายประมาณ3 โมงเย็นนะพี่น้อง ประมาณเนี้ย3 โมงเย็น3 โมงเย็น ลองดูแดด แดดเปรี้ยงเลยนะ เพราะว่าวันนี้ท้องฟ้ามันเปิด มีเมฆบ้าง แต่ว่า แดดเปรี้ยงแล้วร้อนมาก อย่าคิดว่าหน้าฝนแล้วอากาศมันจะ แดดร้อนนะพี่น้อง พี่น้องเนี่ยหมอบหมอบ หมอบ <coughs> แดดเปรี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกนักบอกหนาว่าถ้าระบบน้ำ ไม่ดีจริงนะ พี่น้องอย่าคิดทำ ไม่ใช่อย่าคิดทำคือ คิดจะทำอ่ะ แต่พี่น้องให้ทำพี่น้องทำระบบน้ำไว้ก่อน ทำระบบน้ำไว้ก่อน ให้ระบบน้ำมันสมบูรณ์ก่อน แล้วพี่น้องก็ค่อย ไปซื้อต้นไม้ซื้ออะไรมาปลูก ไม่งั้นนะ โอกาสตายสูง ตายสูงแล้วต้นไม้ที่พี่น้องซื้อมาปลูก ต้นละ100บ้าง50บ้าง150บ้าง200บ้างอะไรเงี้ย โอ้ยมันเสียหายย่อยยับเลยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้อง ถ้าระบบน้ำพี่น้องยังไม่สมบูรณ์จริงแล้วพี่น้องอย่าไปทำนะ อย่าไปทำผมเนี่ย ทำแล้วเสียหายเยอะ ถึงบอก ให้พี่น้องได้รู้ไว้ก่อน ได้รู้ไว้ก่อน แต่ว่า เสียหายเนี่ยสำหรับผมมันไม่ค่อยมากเท่าที่ควร เพราะว่า มันเป็นต้นไม้ที่ผมซื้อน้อยมากนะ นี่อย่างต้นพวกนี้ผมก็ไปขอเขามา เขาแจกฟรี แจกฟรี ก็มีเนี่ยไผ่ซางมนนี่ก็ ระบบน้ำผมดีแล้ว ระบบน้ำผมดีแล้ว ผมก็ไม่ได้เสียหายเยอะ หมากนี่ก็ขอฟรีมา ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก วันนี้ก็ย่องมา ไม่ใช่หรอก ย่องมาเนี่ยก็คือจะมาอัปเดตน้องให้ น้องมันให้พี่น้องดูว่าน้องมันไปถึงไหนแล้วนะ ว่าน้องนั้นไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้น้องมันไปถึงไหนแล้ว น้องก็ยังอยู่ เหมือนเดิมนะอยู่เหมือนเดิม มีลูก3ลูก เหมือนเดิม แต่น้องมันย่องออกไปแล้วเมื่อกี้นี่เก๊ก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 พอผมเดินมาให้มันเสียงดัง ไม่ให้มันตกใจนะพี่น้องไม่ใช่อะไรหรอก มันตกใจ แต่ถ้าหากว่ามัน ไม่หนีก็คือมันกกไข่แล้ว ถ้ามันกกไข่แล้วเราก็ไม่ใกล้ แต่นี่ มันยังออกอยู่ก็แสดงว่ายังไม่กก เราก็โอเค อัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันว่า น้องมัน ยังไม่กกไข่ยังไม่เป็นลูกยังไม่มีลูกนะ พี่น้องนะ เนี่ยดูดิแดดมันขนาดเนี้ย ถ้าวางแผนเรื่องน้ำไม่ดีมันจะเป็นยังไง